ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ ตอนนี้ก็พี่ตั้มก็ ปู กระเบื้องโมเสกนะคะ ใส่เสาแล้วเนาะ แต่ยังไม่แกะสติกเกอร์ออกนะคะ ถ้าแกะสติกเกอร์ออกก็จะ เป็นตรงที่ติดสติกเกอร์จะเป็นกระจกเนาะ
ย้อนคำนัวแหละไป
จะสสะท้อนแสงวิบวับนะคะอย่างสวยเนาะ
แนะนำ บอกว่าไปงานหลาย
นี่ได้สองเสาแล้วนะ จะได้สองเสาแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่ามีใครทำอะไรบ้างนะคะ ช่วงกลางวันนี่คือแดดร้อนมากเนาะพี่น้องเนาะ องค์ปู่เราสวยงามมาก มองทีไรก็ ปลื้มปิ่มในใจนะคะ มีความ เขาเรียกอะไรอะ ภาคภูมิใจ กับวันนี้นะคะ ที่องค์ปู่ได้ ตั้งตระหง่านตรงนี้นะคะ แล้วก็สง่างามมากนะคะ สำหรับฉัตรเงินฉัตรทองก็ตั้ง สิบหก ชั้นนี่ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตามไปดู นะคะ เก้าชั้นนะว่าเสร็จหรือยังเนาะ ก็จะมี ทีมงานสวนะ ที่ทำฉัตร เย็บฉัตรเนาะ ก็จะมีเก้าชั้นแล้วก็ มีเจ็ดชั้นตามลำดับเนาะ <coughs> นี่นะคะ เอฟ ซี ก็มาช่วย นับธูป <laughs>
ปิดดื่มได้ เดี๋ยวคลิปท่านละจบอยู่
นี่นะ
อุ้ยเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
อ๋อเสร็จอันหนึ่งแล้วนะคะ กินแล้วค่ะ กินพร้อมลุงแล้ว นี่ใส่ยอดแล้ว เรียบร้อย ยิงซิลิโคนหรือยัง ยัง อุ้ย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 
โอ้ เก้าอี้มัน มันเออ
นี่เหรอปากแปร
มานั่ง
เอายายพา สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ฝีมือ ฝีมือ
อืม ฝีมืออัน หน่อย
เห็นหงอยู่บ่ยา
อดิศรไปไหนเนี่ย
เห็นอยู่หังบ่ชัดเจนละ
<laughs>
เท่าไร <laughs> เออ
ยายพาเย็บ
ตาก็ดีด
เย็บสัตว์เด้อพี่น้องีเด้อ กับย่าหนิงวันนี้ย่าหนิงใช่ไหม
เฮ็ดเอาบุญน้ำเพิ่น
ก็จะ
เขาจะมาไอ้เคลียร์ไอ้นั่นน่ะคุณเจก็ลืมอีกแล้วว่า
นี่นะคะ
ค่าเน็ตอ่ะ
ก็เป็นการเย็บ ฉัตร
เห็นไปกินอะไรที่ร้านนี่นั่นน่ะโอ้ยผมสั่งมาเทเป็นฝาเลยเออไม่เข้าอีกเลย
เก้าชั้นนี้ก็เรียบร้อยแล้วอันนึงนะคะฉัตรทองนะคะ เรียบร้อยอีกอันนึงนะคะเดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยทั้งสองอันแล้วก็เดี๋ยวพี่ตั้มกับเอ่อ ลุงพลเนาะ ช่างตั้มกับลุงพลก็จะเอาไปติด ที่ตรงอ่าวาง บายสีนะคะ เพราะว่าการตั้งการตั้งแล้วก็ต้องเชื่อมเหล็กนะคะเชื่อมเหล็กติดเนาะเพราะว่ากลัวที่นี่มันลมนะคะค่อนข้างที่เป็นที่โล่งนะกลัวจะล้มเนาะเราก็ต้อง อใช้เหล็ก ใช้เหล็กเชื่อมติดนะคะ ค่ะทำตรงนี้ทานตรงนี้เลย โอ้ยเมื่อกี้มานากินกับลุงเลยมานาสิมากินน้ำกันจังสิเนาะอืม
เนี่ยใครเนี่ยนะคุณพอลี่เนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
ไข่ต้ม
กินอิ่มอูลูอยู่ตอนนี้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นี่นะคะก็ อะไรมา สวนเราก็สวยงามมากเลยพี่น้อง ดอกไม้เริ่มบานนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปส้มสวน จะพาไปส้มสวน โอ้ยพี่น้องดอกไม้บานแล้วแบบสวยมากบานพอดีงานเลยนี่ไหม นี่ นะอันนี้ก็อีกวันสองวันก็พอดีเลยบานในบานบานพอดี พอดีรับงานเลยนะคะนี่โอ้ยดอก เขาเรียกดอกอะไรเบญจมาศเหรอ สวยงามมาก สวยงามมากนะ ก็มี เก้าอี้ให้นั่งเป็นจุด เซลฟี่ถ่ายรูปนะ ส่วนซุ้ม ซุ้มหัวใจตรงนี้นี่โอ้ย เป็นดอกเฟื่องฟ้าที่ออกดอกแล้วนะมาเอามาวันแรกยังไม่ยังไม่ทันมีดอกนะตอนนี้เป็นดอกแล้วนะ อืม ดอกออกแล้ว พระสีกันนะ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็ มา เยอะแล้วนะ นี่นี่ยังไม่ใช่วันงานนะคะ ก็จะมีชาวบ้านเนาะชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านก็พากันมา อ่า มาถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมนะคะ เป็นอะไรที่ น่าน่าน่ายินดีอะนะ พูดถึงแล้วก็คืออ่าชุมชนชุมชนก็ อ่าให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนที่อยากจะมีงานตรงนี้นะคะ พยายามจะมาถามว่ามีงานอะไรให้ช่วยหรือเปล่านะคะ ค่ะ คือ อ่าในฐานะเจ้าบ้านนะเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าบ้านนะคะ ก็คือที่จำปาดงจำปาดงนี้เนาะ นะคะ นี่นะคะ อันนี้กลุ่มแม่บ้าน นะคะ นี่ก็มีผู้เฒ่าผู้แก่มาช่วยมัด อ่าธูปนะคะ เพื่อที่จะไหว้ในงานเนาะ นี่ก็คือธูป ก็จะ มัดมัดหนึ่งก็จะมี มีกี่ดอกจ๊ะ
เก้า
เก้านะคะ บวงสรวงวันที่เก้า เก้าดอกด้วยนะคะ ก็คืออ่า
หนูยี่สิบเจ็ดปีทำงานเลิกงานมาอย่างเดียวเออบอกว่า
แดดร้อนนะ นี่นะคะ ความคึกคักนะคะ นี่แค่แค่วันที่เจ็ดนะคะ วันนี้ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ